สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ ได้เวลามาอัปเดตลูกหมาน้อยของเรานะคะ แล้วก็พัฒนาการของน้องปีใหม่ วันนี้แม่วาก็ มีอะไรมาให้กับ พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ได้รับชมกันกับพัฒนาการใหม่ๆของกับน้องปีใหม่ที่ น้องปีใหม่เขาได้ลูกหมานะคะ มาฮีลใจ มาเป็นแรงบันดาลใจ มีอะไรคืบหน้าต้องดูให้จบนะคะ คลิปนี้ต้องดูให้จบแล้ว ทุกๆท่านก็จะได้เห็นว่า มีอะไรเปลี่ยนแปลงไป กับน้องปีใหม่บ้างนะคะ มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเยอะเลย ตอนนี้ ลูกหมานะคะ ลูกหมาน้อยของเราก็ มาดูดนม คุณแม่มือใหม่นะคะ คุณแม่ปีใหม่ น้องเขา ก็มีมาดูดบ้างนะคะ หลังจากที่แม่วาป้อนนมน้อง แม่วาจะป้อนนมน้องก่อนนะคะ แล้วก็เอามาให้น้องปีใหม่ น้องเขาก็จะ ปีนปีนไปไปนะคะ กับน้องปีใหม่ก็ปีนไปปีนมาก็ปีนไปเจอ เอาหัวนมเข้านะคะ ก็เลยนอนดูด ก็ไม่ให้ได้ดูดนานนะคะ ให้ดูดแค่ว่าเขาหายคิดถึงแม่เขานะคะ พอนั่นเสร็จแล้วแม่วาก็จับจะเอาไปให้อยู่ใกล้ๆกับน้องปีใหม่ เพราะว่าถ้าห่างเขานะคะ น้องปีใหม่เขาจะ โวยวายนะคะ โวยวายมากเลย ถ้าไม่เห็นน้องหรือน้องคลาดสายตา ถ้าเขามองไม่เห็นนะคะ จะร้องโวยวาย เขาจะห่วงมากเลยนะคะ ห่วงน้อง ห่วงเจ้าตัวเล็ก นี่นะคะ ตายังไม่ลืม ตะมุตะมินะคะ เห็นแล้วก็เอ็นดูค่ะ แผลก็เริ่มแห้งแล้วนะคะ แม่วาก็ฉีดสเปรย์นาโน แล้วก็ทายาให้น้อง ทีแรกแม่วาก็พันแผลให้น้องนะคะ แต่ว่าน้องเดินเก่งมาก เดินไม่หยุด พันหลายรอบแล้วก็หลุดหลายรอบแล้วนะคะ แม่วาก็เลยไม่พันให้แล้วนะคะ ก็ปล่อยให้อยู่กับคุณแม่อบอุ่นนะคะ เขาอยู่กับแม่ปีใหม่ของเขา ปีใหม่ก็หลงลูกเลยนะคะ หลงลูกเลยตอนนี้ หลงเอามากๆเลย แม่วาจะเอาน้องไปเลี้ยง เอาไปไว้ในตะกร้าไม่ได้นะคะ ถ้าว่าเขาอยู่ นอกจากว่าแม่วาจะออกไปธุระข้างนอกหรือว่าไปทำงานที่ละสายตานะคะ แม่วาจะเอา ลูกหมาน้อยนะคะ ใส่ไว้ในตะกร้า ป้องกันน้องปีใหม่ทับน้องนะคะ เดี๋ยวน้องจะหายใจไม่ออก ก็ไม่ได้ปล่อยเลินเล่อนะคะ แม่วาก็จะให้อยู่ในสายตาของแม่วาตลอด นอกจากว่าแม่วานั่งอยู่ใกล้ๆข้างๆนะคะ แม่วาก็จะเอาน้องไว้ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าแม่วาเอาน้องลูกหมานะคะ ไปซ่อนแล้วน้องปีใหม่จะมีกิริยายังไง นี่นะคะ หลังจากที่แม่วาเอาน้องไปใส่ไว้ในตะกร้า ปีใหม่เขาได้ยินเสียงน้องร้องอยู่ในตะกร้านะคะ แล้วหันหลังให้นะคะ ตะกร้านี้จะอยู่ด้านหลัง ตอนนี้ก็คือโกรธนะคะ โมโหมากเลย คือมองหาลูกไม่เจอนะคะ เวลาน้องปีใหม่เขาโกรธนี่คือเขาจะไปหมดเลยนะคะ อากับกิริยาทั้งแขนทั้งขาดูสังเกตดูนะคะ เอฟ ซี สังเกตดูน้องจะพยายามยกทั้งแขนและขา พยายามจะหันมาอีกด้านหนึ่งนะคะ ความโกรธนะคะนี่นะคะ เริ่มยกแขนยกขา โกรธจะไปหาลูกนะคะ ได้ยินเสียงลูกอยู่ในตะกร้า สัญชาตญาณความเป็นแม่นะคะ แหงนมองนะคะ แหงนมอง เห็นแม่วานั่งอยู่แล้วก็ได้ยินเสียงลูกน้อยอยู่ในตะกร้า เขาพยายามจะถัดตัวเองนะคะ ให้ออกมาจากในที่นอนนะคะ ขาแขนเริ่มมีแรงแล้วนะคะ ดึงนะคะ ดึงแขนดึงขาตัวเองแล้ว แรงเยอะแล้วนะคะ นี่นะคะ พลิกหัวนะคะ พลิกหัว พลิกหัว พยายามจะดันตัวเอง ขยับไม่ยังไง เริ่มขยับแล้วนะคะ ขยับ ขยับ ขยับลงมา ตอนนี้เริ่มตกจากที่นอนแล้วนะคะ รอยที่เสื่อน้ำมันขาดๆนั้นก็ไม่ใช่ฝีมือใครนะคะ ฝีมือน้องปีใหม่ เวลาเขาโกรธจัดๆนะคะ อะไรอยู่ใกล้ๆเขาก็จะกัดหมดเลย ความพยายามจะถัดตัวเองนะคะ ไปหาลูกหมานะคะ ลูกหมาน้อยที่แม่วาเอาไปไว้ในตะกร้า นอนมองนะคะ ถัดมาไม่ไหว นอนมองแล้ว แม่วาก็เลยเอาลูกหมาน้อยเนี่ยนะคะ ไปคืน เอาไปวางไว้ตรงขาเขา ถึงจะสงบนะคะ เพราะว่าแม่วาสงสาร เวลาเขาออกแรงเยอะๆ น้องปีใหม่เขาจะเหนื่อย เขาจะหอบนะคะ นี่นะคะ คือแม่วาจะให้ทุกๆท่านได้รับชมตรงที่ว่าตั้งแต่มีลูกหมามา มันก็เป็นเหมือนยารักษาใจนะคะ ให้กับน้องปีใหม่ เป็นเหมือนกำลังใจให้กับน้องปีใหม่ ในการที่จะช่วยเหลือตัวเองขยับแขนขานะคะ แม่วาก็หวังไว้ว่านะคะ ว่าน้องปีใหม่จะดีวันดีคืนนะคะ น้องปีใหม่ได้ยาขนานดีไปเลยนะคะ ตอนนี้สุขภาพก็ดี สุขภาพจิตใจก็ดีขึ้นนะคะ สุดท้ายคลิปนี้แม่วาก็จะมาขอความเมตตานะคะ ให้กับน้องหมาน้อย แล้วก็มิ้วน้อยที่กำลังจะเกิดมานะคะ ลูกแม่สามสีวันที่ สิบสาม นี้นะคะ คุณหมอก็ได้ทำการนัดผ่าคลอดแม่สามสีนะคะ ลูกมิ้วน้อยของแม่สามสีก็กำลังจะ เกิดมานะคะ แม่วาก็มาขอความเมตตานะคะ ให้นมแพะนะคะ ให้มิ้วน้อย แล้วก็ น้องหมาน้อยของเรานะคะ เดี๋ยวแม่วาก็จะปักที่อยู่เอาไว้ให้นะคะ ท่านใดเมตตาก็ส่งนมแพะมาให้กับ เด็กๆได้นะคะ ดูนะคะ ความ รักของน้องปีใหม่นะคะ สายใย ถึงจะไม่ใช่แม่ลูกแท้ๆกันนะคะ แต่ว่าเรามองนะคะ เรามองแล้วเรารู้เลย เราจะสัมผัสได้เลยนะคะว่า เขารักลูกหมาน้อยนี้มากๆเลยนะคะ เหมือนแม่แท้ๆเขาเลย ดูนะคะ ทำทุกอย่างเลย เลียกระตุ้นอื้อกระตุ้นฉี่ให้กับหมาน้อย หลังจากที่แม่วาป้อนนมให้กับ หมาน้อยเสร็จแล้วนะคะ แม่วาก็จะเอาให้ปีใหม่ ปีใหม่ก็จะทำหน้าที่ของเขา ทำการกระตุ้นอื้อกระตุ้นฉี่ให้หมาน้อย ทำหน้าที่แม่นะคะ เอ็นดูนะคะ นี่ขนาดสภาพร่างกายไม่พร้อมนะคะ น้องปีใหม่เขามีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับระบบประสาทนะคะ แต่เขายัง มีความรู้สึก ของความเป็นแม่นะคะ ดูนะคะ เลีย เลียเหมือนแม่เลียให้ลูก ระบบประสาทตอนนี้ก็เริ่มกลับมาดีขึ้นแล้วนะคะ เพราะว่าแม่วาก็ยังให้น้องกินยาบำรุงระบบประสาทอยู่นะคะ ความทรงจำของปีใหม่ก็เริ่ม เริ่ม เริ่มกลับมาแล้วนะคะ แม่วาก็พยายามฟื้นฟูทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าสภาพร่างกาย สภาพจิตใจ สภาพสมอง ให้น้องได้กลับมาปกติได้มากที่สุดนะคะ เพราะว่าตอนน้องป่วย สูญเสียสมรรถภาพในร่างกายไปหมดเลยนะคะ คุณหมอก็บอก โรคหัดนี้ไปทำลายระบบประสาทของน้องหมดเลยนะคะ ตอนนี้แม่วาก็ ให้กินทั้งของบำรุงยาบำรุงนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นเยอะเลยนะคะ นี่นะคะ แม่สามสีวันที่สิบสามจะไปผ่าคลอดแล้ว แม่วาก็จะต้องเป็นแม่ลูกอ่อนคอยเลี้ยงลูกแม่สามสีอีก ก็เมตตานมแพะให้กับลูกๆแม่สามสีด้วยนะคะ ท้องใหญ่มากๆแล้วนะคะ ตอนนี้ เตรียมตัวนะคะ น้องสามสีก็เตรียมตัวผ่าคลอด แม่วาก็เตรียมตัวเป็นแม่ลูกอ่อนนะคะ สุดท้ายคลิปนี้แม่วาก็เช่นเคย ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกๆความเมตตา แล้วก็ทุกๆกำลังใจที่ทุกๆท่านนะคะ ส่งมาให้กับแม่วาแล้วก็เด็กๆนะคะ ส่งกำลังใจดีๆนะคะ คอมเมนต์ดีๆ ให้กำลังใจเสมอมานะคะ ขอบพระคุณทุกๆท่านมากๆนะคะ